ก็รอว่าเมื่อไหร่พี่เขาจะออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
ผมก็ทำตามหน้าที่ครับ เป็นช่างเขาอยากได้อะไรก็ทำให้เขาครับ แต่ก็โอเคก็เข้าใจเขาอยู่
ไม่ได้อิน กับเรื่องนั้นแล้วนะเรื่องวิ่งหรือเรื่อง พี่ตูน
เจ้าควรต่อต้านนะ ไม่ใช่เข้าร่วม
เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นตอน น่าจะช่วงที่ผมเริ่มวิ่งช่วงแรกๆนะ แล้วพอดีช่วงนั้นอยากหา รอยสักอะไรที่มันเกี่ยวกับการวิ่งก็ตอนแรกว่าจะสักเป็นรูปรองเท้า แต่ มันจะสักที่แขนนะคิดไปคิดมาเลย พอดีพี่ตูนเขาทำโครงการ9คนละ9พอดีช่วงนั้น ก็เลยเอ๊ะ สักเป็นรูปพี่ตูนดีกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการวิ่งเหมือนกันอะไรประมาณนี้ ดาร์ธ เวเดอร์ตอนแรกที่มีกระแส เชิงลบด้านของพี่ตูนผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรยัง เฉยๆกับอะไรพวกนี้ ยัง ก็มีเพื่อนมีอะไรมาแซวนะเรื่องรอยสักพี่ตูนผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ วันนั้นนะวันที่เราพวกพี่ๆศิลปินเขาไปยื่น หนังสือที่รัฐสภา มีหลายวงนะที่ไปแล้วมันไม่มีพี่ตูนนะ ตอนนั้นผมก็ คิดแล้วว่าเอ๊ะยังไงดี แต่ก็รอว่าเมื่อไหร่พี่เขาจะออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้จะพูดอะไรหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ครับ แต่สุดท้ายก็รอนานนะหลายเดือนอยู่ ก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังนะแต่แค่มันรู้สึกเฉยๆไปแล้ว แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนรอยสักแล้วดีกว่าก็เรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่งหรือเรื่อง พี่ตูน หรือเพลงของเขาอะไรเงี้ยเราไม่ได้รู้สึกอินกับตรงนั้นแล้วเราเลยอยากเปลี่ยนดีกว่า วันนั้นไปนั่งดื่มกับเพื่อนอ่ะแล้วเพื่อนพูดว่า หนังที่เราชอบอ่ะมันจะไม่หักหลังเรา <laughs> ก็เลยคิดว่า เราชอบ Star Wars ชอบ ดาร์ธ เวเดอร์ก็เลยสักดาร์ธ เวเดอร์ดีกว่า
ไอ้ที่สักตัวละครตัวนี้มีความหมายยังไงบ้างฮะ
<laughs> มันมีความหมายดาร์ธ เวเดอร์ ดาร์ธ เวเดอร์ก่อนที่เขาจะเป็นดาร์ธ เวเดอร์นี่เขาเป็นคืออนาคินสกายวอล์กเกอร์ เขาคือชายผู้ถูกเลือกนะ แต่ ท้ายเขาก็เข้าสู่ด้านมืดไปอยู่กับ พวกซิธอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็กลับมาฆ่าพวกเจไดทั้งหมด ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าตัวละครของดาร์ธเวเดอร์ แต่มันเท่อะ ดาร์ธเวเดอร์เป็นตัวที่เท่มากผมชอบ
ปกติพวกงาน Portrait เนี่ยมันก็เป็นความยากระดับหนึ่งอยู่แล้วครับ ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงครับ ถือว่าก็ค่อนข้างยากเลยครับ คือเขาบอกว่าเขาอยากจะ cover งานพี่ตูนนะครับ ก็ แล้วเขาก็เหมือนจะชอบตัวละครนี้อยู่แล้วครับ ก็เลยพอดีพวกดาร์ธเวเดอร์มันจะมีสีดำเยอะ มันทำสามารถเอามา cover ได้ดี ใช่ผมก็โอเคโอเคครับ แล้ว มันก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจดีครับ ใช่ตอนแรกที่เป็นรองเท้าครับผม พอ ถ้าเป็นรองเท้าผมส่วนตัวผมคิดว่ามันจะทับได้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็เลยบอกเขาไปว่าอันนี้มันจะยังจะเห็นงานเก่าอยู่นิดหน่อยนะถ้าเป็นรูปรองเท้าครับ
อืม
แล้วเขาก็เลยงั้นเอาเป็นดาร์ธเวเดอร์ก็โอเค
ความยากของรอยนี้อะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่งานแก้มันจะยากระดับแบบ เท่าตัวหนึ่งอยู่แล้วครับ ก็ค่อยๆทำไปครับ <laughs> ไปเรื่อยๆครับ ครับ
ใช้เวลากี่วันคะพี่เบิร์ต
อันนี้จะทำ2รอบครับ รอบละประมาณ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงประมาณนี้ครับ มันก็แล้วแต่เขานะ เพราะว่าผมก็ทำตามหน้าที่ครับ เป็นช่างเขาอยากได้อะไรก็ทำให้เขาครับ แต่ก็โอเคก็เข้าใจเขาอยู่ครับ <laughs> เจ้าควรต่อต้าน ไม่ใช่เข้าร่วมอะไรประมาณนี้มากกว่า
ความหมายของคำที่โพสต์
<laughs> มันเป็นคำของหนังเรื่อง Star Wars อยู่แล้วครับ ใช่ มันเป็นตัวละครของดาร์ธเวเดอร์นี่แหละ
อ๋อ
ก่อนที่จะเป็นดาร์ธเวเดอร์มันจะมีอาจารย์ของในหนังนะครับ เขามาพูดเตือนอะไรประมาณนี้ว่าเจ้าควรต่อต้านนะ ไม่ใช่เข้าร่วมอะไรประมาณนี้ มันก็มีความในนิดนึง
อ๋อ
<laughs> ครับ